กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ใครด้วยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กันเดียว
เพื่อนๆเกษตรโคราชรุ่น เก้า ที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาย้อนอดีต สามสิบสอง ปีแห่งความทรงจำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พวกเราได้ย่างเท้าก้าวเข้ามาสู่ โรงเรียนเกษตรกรรมนครราชสีมา ตำบลบ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้ผ่านการต้อนรับน้องใหม่อย่างเข้มข้น ในคืนวันนั้น ทั้งเสียงประทัด เสียงข่มขู่จากรุ่นพี่ ทำให้เราหวาดกลัวไปต่างๆนานา เราได้ผ่านการชุบตัว ในสระน้ำในโรงเรียนเกษตรกรรมนครราชสีมา หลังจากที่เราโผล่ขึ้นมาจากสระน้ำแล้ว เราได้รับเลือดเขียวขาวเหลือง อย่างเต็มภาคภูมิ
บริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่ เสียไม่เข้าใจทำไมลือชอบเพลงปานบรรดาผู้ชายหลายใจทั้งวัน เสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เราก็จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ต่างก็แยกย้ายกันไปศึกษาต่อบ้าง ทำงานบ้าง จนถึงปัจจุบัน วันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมระยะเวลา สามสิบสอง ปี ดังนั้น ขอเชิญชวนพวกเราได้มาระลึกถึง อดีต สามสิบสอง ปีแห่งความทรงจำต่อไป
เพลงบานดอกรักที่บาน ตะวันแดง
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาว
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีๆ
เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงแล้วก็ชมกันใหญ่
เกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีๆ
เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงแล้วก็ดูไม่เบื่อ
เกษตรรูปหล่อเลิศเหลือ
ใครๆที่เชื่อกินเนื้อฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีๆ
เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงว่าไม่มีใครข่ม
เกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีๆ
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
ๆเกษตรรูปหล่อแม่
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ๆผู้หญิงแล้วก็ชมกันใหญ่
ๆเกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ๆผู้หญิงแล้วก็ดูไม่เบื่อ
ๆเกษตรรูปหล่อเลิศเหลือ
ใครๆที่เชื่อกินเนื้อฟรีๆเกษตรนี่หล่อจริง ผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
เกษตรนี่หล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรีเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย
เกษตรรูปหล่อแม่เอ๋ย
ใครได้ชมเชยกินเนยฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงก็อยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ใคร
ผู้หญิงก็ชมทั่วหน้า
ถามไปดูในฝังสิ
ถ้าใครรักข้ากินปลาฟรีฟรี
ถ้าถ้าตัวเองเห็นดุลเดชนะ ตัวเองจะหนาวเลยรู้ป่ะ อืม
ผู้หญิงแล้วก็ชมเรา ถ้าใครเคียงคู่กินฟรีฟรี กินผักฟรีฟรี แม่ผู้หญิงแล้วก็ชมกันละ ใครเป็นผู้มาและกินมันฟรีฟรี
การการจะสังสรรค์ข้าวหน้าเราก็เอารูปอันนี้ไปขึ้นจอขึ้นอะไรต่างๆได้ใช่
หนึ่งเก้าไม่ใช่หรอก มันครบกันหรือเปล่าเราหกสิบคนนะมึงนับหกสิบคนป่ะ
ติดติดท้ายรถเราเรารุ่นเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดแจกเลย
โอ้โห เฮ้ยเนี่ย
นี่มาเนี่ย
มาไหมวันนี้
เดี๋ยวพี่จะถามว่าสอนโรงเรียนอะไรที่อยู่หน้าเขื่อน
ที่หนูอยู่ในในหมู่บ้านโคกสลุง
ไม่ใช่เด็กมันมันมันมาทำงานนะ
แต่แต่จะมีเด็กโคกสลุงไป
กินแล้วลูกนึง เปรี้ยวพี่
อันอันจะมีอันไม่เปรี้ยวนะพี่
เอาพี่ไม่รู้พี่ตรงนั้น
ไป ไป คนตี
ประธานด้วยประธานด้วย
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเออ